16 มกราคมนอกจากจะเป็นวันครูแล้ว ยังถือเป็นวันละสังขารของพระโพธิญาณเถรหรือหลวงปู่ชาสุภัทโท ครูผู้เลิศคุณ แห่งวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า 26 ปี แต่คำสอนของท่านยังเป็นที่จดจำและจารึกไปในใจของคนไทย รวมถึงชาวพุทธทั่วโลกในฐานะครูผู้ยิ่งใหญ่ พระโพธิญาณเถรหลวงปู่ชาสุภัทโทหรือที่ชาวต่างชาติเรียกท่านว่าอาจารย์ชา พระผู้ก่อร่างสร้างวัดหนองป่าพงอันร่มรื่นและเงียบสงบ ถือเป็นพระสงฆ์ไทยที่มีวัดปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่พระภิกษุและพุทธศาสนิกชน ด้วยคำสอนที่เข้าใจง่ายถึงแก่นธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านจึงเป็นครูที่มีลูกศิษย์มากมายกระจายไปทั่วโลก พระโพธิญาณเถรนามเดิมชาช่วงโชติเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2461 ที่บ้านจิกก่อหมู่ที่ 9 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บรรพชาเป็นสามเณรในปี 2475 และอุปสมบทในปี 2482 ปี 2490 ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ต่อมาได้เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมแสวงหาความวิเวกตามป่าเขา และได้มาอยู่ที่วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีชาวพุทธทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติฝากตัวเป็นศิษย์จำนวนมาก อาทิพระราชภาวนาวิกรม หลวงพ่อเลี่ยมทิตธรรมโม พระราชสุเมธาจารย์ พระอาจารย์สุเมโธ ศิษย์ชาวตะวันตกรูปแรก และเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2535 พระโพธิญาณเถรได้ละสังขารจากไปอย่างครูผู้ยิ่งใหญ่ในวันครู สิริอายุได้ 74 ปี คงไว้แต่คำสอนที่สืบทอดผ่านศิษยานุศิษย์มาจนถึงปัจจุบัน
คือนอกจากที่ท่านจะ ทำตัวเป็นตัวอย่าง ที่ดีแล้วเนี่ยคำสอนของหลวงปู่ชาเนี่ยนะคะ จะเรียบง่าย ฟังเข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้ง
ก็อย่างหลวงปู่ชานะคะท่านเป็นครูคนหนึ่งของพระในสาขาหนองป่าพงนะคะจะเห็นได้ว่า ไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นต่างประเทศ พระที่เป็นต่างประเทศก็มาให้การนับถือให้การยอมรับนะคะ ถามว่าหลวงปู่ชาท่านพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำไมท่านยังสอนได้ นั่นมันเป็นการที่เราทำให้สื่อได้ว่าธรรมะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ หรือขึ้นอยู่กับภาษา ธรรมะสามารถที่จะสอนได้หมด ถามว่าสอนยังไง หลวงปู่ชาท่านสอนโดยการที่ทำให้ดูปฏิบัติให้ดูนะคะ
ปี 2561 ในวาระครบรอบละสังขาร 26 ปี และครบรอบ 100 ปีชาตกาล คำสอนและวัดปฏิบัติของพระโพธิญาณเถรยังคงได้รับการสืบทอดอย่างแน่วแน่ โดยในช่วงวันที่ 12-17 มกราคมของทุกปี พระภิกษุและชาวพุทธจากทั่วโลกจะเดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลเดินจงกรม ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ บำเพ็ญวัดปฏิบัติเวียนเทียนประทักษิณเป็นอาจาริยบูชา แสดงความกตัญญูกตเวที และมีชาวพุทธจากทั่วทุกสารทิศมาตั้งโรงทานนำข้าวปลาอาหาร มาร่วมบำเพ็ญทานบารมี ขจัดทุกข์ในใจ ด้วยความปล่อยวางและเรียบง่าย ดังที่หลวงปู่ชาสุภัทโทได้ให้คติครูคติธรรมที่ว่า ทุกมีเพราะยึด ทุกยืดเพราะอยาก ทุกมากเพราะพลอย ทุกน้อยเพราะหยุด ทุกหลุดเพราะปล่อย กัตพันธ์แก้วสง่าภาพมุมสูง วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ปฏิพัฒน์เข็มทิศ NBT อุบลราชธานี รายงาน